ค่ะท่านผู้ชมนะคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องมื้อนี้เฮาพาท่านผู้ชมมาทำบุญอยู่วัดป่าแสงอรุณนะคะ ปู่ว่างวดที่แล้วเป็นหยังคือบ่มาหาลูกหลาเพิ่นว่า เพิ่นว่าเลขเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะมื้อนี้แอดมินก็เลยสิพาท่านผู้ชมมาทำบุญนะคะ ไปเบิ่งตัวเลขโชคลาภแล้วก็ยอดกฐินนำกันนะคะท่านผู้ชม
ขออนุโมทนา กับคณะสายบุญทุกท่านนะครับได้ยินว่าดาลมดาราดาลมพอมีกับพิจารณา เออ อนุโมทนาสาธุนะครับเออขอลูกพ่อหลานทุกคนทุกคนก็บ้านของแสงพอมีพ่อดาราครับ เออนี่อยู่ว่าฮะอนุโมทนาสาธุกับสายบุญนะครับทุกท่านอามาต่อยอดกันดีนะครับก็มีคุณแม่ผู้ใหญ่บ้าน คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านผมค่อยมาตั้งแต่ต้นเลยผมคือเจ็บแต่เกิด อาแม่ไม่ได้คืออะไรเจ็บแต่อะไรอ้าว
นี่ยังก็มาหาปู่บ่ นั่นเนี่ย ค่ะ เอาใส่ค่ะ
เจ๊ตังค์ คนภูไท
อ๋อ
นะครับเจ๊ตังค์
ค่ะ
คนภูไท เป็นปัจจัยทั้งหมดห้าร้อยครับ
เข้าไปใส่เข้าไปหาปู่เข้าไปใกล้ได้ยังไง
สองลูกนะครับ
นี่เห็นที่หาที่ฟ้าฟ้า ก็จะมาทำเป็นลูก โอ้ โอ้คนคนเขาเขาว่านี่จริงๆ คนคนเขาเขาว่า
เจ๊ตังค์ คนภูไทค่ะ
เจ๊ตังคนผู้ไทย อืมผมก็บ่เนาะ ครับ
เอาคืออะไรปู่
เพราะว่าผมอันน้องก็ไปตลาดทุกวันพ่อกับตลอดก็ว่าทุกตั้งล่ะ
ดาราดังเลย <laughs> อันนี้ก็ดาราดัง
ผมก็เลยว่า คนจะมาสวัสดิ์ วันที่เจ็ดเจ้าคันแม่บ่ยากครับเออเดี๋ยวที่ไปหรอกว่าว่าซั่นแล้วว่าก็เดี๋ยวย่าเพิ่นก็สบายเสียตัวแล้วผมจะว่าเพิ่นบ่ได้มาร่วมกันเพิ่นเลยมามื้อนี้ ผมก็ได้ว่าคุยเพิ่นฟังอยู่
อืม
ลูกนี่ ร้อยยี่สิบสี่ เออ เออหนึ่ง ร้อยยี่สิบสี่ สอง สาม ร้อยยี่สิบ สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยก็ได้เจ็ดสิบหนึ่ง เจ็ดสิบบาทเนี่ยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม
โรอนุโมทาภา อาตตังปันเตสังฆัสสะกตินังธัมมิโก กตินาคโรอนุโมทาภาอาตตังปันเตสังฆัสสะกตินังธัมมิโก กตินาคโรอนุโมทา ภาสาธุ
เอามาได้จังหวะพอดีได้มาเนาเนาะเดี๋ยวพอทันเนาะ เพิ่นเบิ่งเพิ่นเพิ่นเบิ่งแม่เนาตลอดเด้ปู หาแนวใส่ แต่บ่มีแนวใส่เอาหาแนว
ป่าแสงอรุณเทพนิมิตก็ขอ
อย่างปู
ในนามคณะสงฆ์วัดป่า
ยืนบอกยังพอ
ค่ะ
แสงอรุณเทพนิมิตก็กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่ง
ยืนให้ตั้งแต่หลานสาวมาจ้องซ้ายบอกว่ายืนมาให้กัน
นะครับสาธุนะครับ
พี่น้องได้ดิ
ค่ะ
เออกันได้ว่าแหละ
ก็ขอให้
ลูกยังอยู่
คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับ
ว่ากันจักแล้ว
ไม่ใช่
ได้
ค่ะ
เออ
อัน
เดินทางกลับวัดโดยสวัสดิภาพนะ
พี่น้องโยธินน่ะนะ
ปู
ครับก็ขออนุโมทนา
อ๋อ
ปูสิเอาของดี
แม่น
แล้วก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง
ให้บ่แม่นค่ะเป็นหลานค่ะหลานสาว
นะครับ
หลานสาวคน
เออ
ค่ะ
หลานโยธินบอก
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
พี่เฮ้ย
ครับ
มาพี่เฮ้ยเพราะว่า
ผู้ใดเรื่องดำเนินการต่อเลยครับเชิญครับมีต้นครับ
ไปก็ได้สนะ ตามตื่นนะตัว ปูบอกให้มาผีท่านผู้ชม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปทางไหนครับ
คนที่ถึกเลข
คนมีเงินเนาะ
คนที่ถึกเลขเบิดปู
คนมี ยังจะเก็บกระเป๋า
ค่ะ
มันมานอนหรอก
อยู่ดีๆเลขสองไอ้เหี้ย
เราจะซื้อแล้ว เจ็ดสิมา
ผู้ใดถ่ายภาพกับดาราเก็บคนละร้อยแล้ว ญาติธรรม ทุกสายบุญนะครับได้เข้ามารับวัตถุมงคลนะครับตอนนี้คณะสงฆ์เสร็จจากความคณะกรรมเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนอย่างยังบด ยังก็ยังก็เสียก่อนสาม ปะสู่ปะหา
ครับก็ขออนุโมทนาสายบุญนะครับจาก สายบุญคุณ จันเพ็ญ
พระศิวลีบ่ปู่
กาลดีหรือว่าการดี
ศิวลี
คติว่าการดีก็ได้การดีก็ได้นะครับ อ่านี่คือสายบุญจาก
อัน
คุณจันเพ็ญ
ไปอัน
กาลดีนะครับญาติธรรม
ไปบริษัทบ่ได้มา
ค่ะ
เพิ่น
วันบอก
ไปทอดกฐินทางอื่น
โอ้ย สมพงษ์ก็เดือด
ค่ะ
ผู้เพิ่นเลยเกิดอุบัติเหตุ
ข่อยพวกเหือกันเลย
โอ
รถช้นมาชน
เออมันพ้นเดือนที่สองแต่ว่าเดือนที่เดือน
ค่ะ
แต่ว่าเราบ่เป็นหยัง
ที่ สองออกไปนี่
พ่อเพิ่นเลยบ่ให้มา มันล่างบ่ดีเลยฝากแต่เงินมา
อ้าวก็
ค่ะ
อนุโมทนานะครับเป็นยอดปัจจัยทั้งหมด
ฝากแต่เงินมาหาเส
บอก ทำบุญมหา
หนึ่งเจ็ดหก เก้าเก้า
ได้เงินหลายอยู่เนาะปู่เนาะ
เจ้าก็เอามันได้รางวัลที่หนึ่งไหมมันแล้ว
เป็นยอดปัจจัยทั้งหมด
ค่ะ
ร่วมกัน มาแล้วได้เงินหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เก้าสิบเก้าบาทนะครับพี่น้อง เอาสิบก็ไปยังล้าน
เจ้าอัน เจ้าชื่อได้ที่ว่าเจ้าเอาอย่าง
ก็มีคน วันเพ็ญคุณ
แต่เจ้าก็เอาหน่อไม้
ไพโรจน์คุณบุญเรือง คุณพัชริน
เอาหน่อไม้มาใส่บุญเลย บัดนี้เจ้าก็ฝากเลื่อยฝากให้เขาเก็บ
คุณ นิยม
เลื่อยมันก็เอามา
คุณ
เลื่อยอันจุด
เอาเลยเลยอย่างเลยไหมน่ะ
เก็บไว้มันของสวยของเก่า
สมจิต
โอ้
อ่า
จำได้อยู่บ่ยายเนา
แต่เขาบอกซีเขาบอกเขาบอกคนอยู่เนาะเขาไปหาเจ้าเนาะก็เอาหน่อไม้
มันโดนแล้วเนาะ
เป็นการเป็นงานก็เอาใส่เพิ่นน้ำเพิ่น มืดหน่อไม้
ค่ะ
แต่ว่าอันมุเจ้าว่าอันยายเตี้ยยายเตี้ยมันไม่เตี้ยเด้อแต่ว่ายายเน่าเด้อสื่อเรา จะได้เฮ้ออัน
ส่วน
จะได้โหลดคือเจ้า
ท่านผู้ใหญ่เรื่อง
ไม่อย่างไม่อย่าง
ว่างนิดนึงนะครับก็ขอ
เอามาข้าวหอมใส่โหลด
ใช้เสียงเชิญชวนประชาสัมพันธ์ซึ่ง โยมโยมพี่ชายนะครับโยมเวชภูมิทรัพย์นะครับท่านได้
ได้อยู่บ่
ผ้าหอมเมื่อเมื่อพาซื้อตาตั้งกิน
ให้ประชาสัมพันธ์ว่า ใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพหน้าต่างอุโบสถ
แล้วล่ะบอกเกี่ยวเขา
นะครับ รวมกันก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะเป็น
อารมณ์
ถ้าถ้าเราเป็น
คันอารมณ์เสียยามไหนก็มาเบิ่งเจ้า
ก็ไม่มีบริวาร นะครับ
หมาน้ำยายนะ
ใครที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพหน้าต่างอุโบสถ
ม่วนเนาะปู่เนาะ
ช่องละหนึ่งหมื่นบาทนะครับบอก
แล้วเรา แล้วเราบ่ซีเรียสเนาะ
เลขเลขบ่ถือ
ชื่อนามสกุลไว้
เราเราตรง
กะยาเขาว่า
เราก็จะได้ชื่อนามสกุลของครอบครัวของเรานี้สลักไว้
ไปตรงมาบ่ได้ บ่ได้คิดคุยบ่ได้หยัง
เลขบ่ถือกะยาได้เบิ่งยายเนากับพ่อใจเขาว่า
ในหน้าต่าง นะครับแล้วก็มีชื่อเสียงใน
แฟนครับ
พระพุทธศาสนานะครับแจ้งความประสงค์ได้กับคณะกรรมการ
ค่ะ
ว่าสิ
นะครับ
ไปซื้อ
แจ้งความประสงค์ได้กับคณะกรรมการหน้าต่างอุโบสถมีทั้งหมดสิบช่องด้วยกัน
ไปซื้อน้ำไอ้เจ้ย งวดว่างานก็เขา
นะครับไม่มีเยอะ
วันนี้
หรือไม่มีมากกว่านั้นนะครับ ใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพก็
ฝันว่าคนตาย พวกเขาตายไปแล้วตึงผัวตึงเมีย
เจริญพรเชิญนะครับแจ้ง
ค่ะ
ก็มาหยาบมาหยาบหลวงพ่อ
ความประสงค์ได้ นะครับช่องละหนึ่งหมื่นบาท
ค่ะ
เพิ่นละเพิ่นละว่า
นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ
เพิ่นละว่า
ทางต่อยอดมาอีกนะครับจาก
อยากได้
ค่ะ
คุณแม่การชนา
เพิ่นที่เมืองเพิ่นอยากได้
ไล่สวัยนะครับ
อยากได้รถไปเที่ยวเพิ่นว่า
สวน
ค่ะ
ใจ
เจ้าเสี่ยวคันไหน
แต่เก่าเคยไปกินหมกม่วงปักที่ฐาน
คันมันมีสองคันในรถ เขาจะเอารถเก๋งเพิ่นว่า
อืม
จำนวนเงินเป็นปัจจัยสองร้อยบาททั่วนะครับอนุโมทนาสาธ
เก๋ง เก๋ง เขาเขียุน เขาเขียนเลขโทรเลข
อ้าวคุณเมตตานะครับคุณเมตตาพินิจนะครับเป็น
หนึ่งศูนย์
ต่อยอดเป็นปัจจัย
เลขท้ายมัน
หนึ่งร้อยบาทนะครับพี่น้อง
หนึ่งหกหนึ่งศูนย์
ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทแล้ว
เขาจะเอารถเก๋งเพิ่นว่า
หนึ่ง
เดี๋ยวก็จะเห็นนะครับยอดอยู่ตรงไหนเนี่ยยอดอยู่บน
หนึ่งหกหนึ่ง
พระอุโบสถหรือยอดอยู่
หนึ่งหก หนึ่งศูนย์
ที่ ข้างล่าง
ได้ยินจะบอก
อัน
อยากจะให้ยอดอยู่ที่
พ่อเยพ่อเยเนินทาง
หลังคาพระอุโบสถตัวไหน
กับเมียเรามาหา
พี่น้องต้องช่วยกันนะครับ
เพิ่นจะไปเที่ยว เพิ่นเลยอยากได้รถ อยากได้รถไปขี่เจ้าเจ้าคันไหนเจ้ารถเก๋ง
ค่ะ
อยากได้รถเก๋งก็เอาแม่แม่เพิ่นมาผู้ลูกว่า ลูกเขาไปอยู่กรุงเทพ เขาเลยส่งไปถามเขารู้เลขเขาอันเลขรถเก๋งคันเก่าอย่างหนึ่งหกหนึ่งศูนย์
ค่ะ ในฝันบอกปู
อือฝัน
หนึ่งหกหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ
อืม
ปูฝันค่ะท่านผู้ชม
ฝัน ถ้าเจ้าจะได้ก็เอาอีเม แต่ว่าลูกลูกกุญแจเด้หันหลวงพ่อว่าเลขลูกกุญแจตัวอยู่แต่ลูกกุญแจตัวนี้น้ำผมนี่แหละแต่ว่ามันเป็นหน่วยไข่ส่วนบัก
ก็เป็นศูนย์แล้วสนะ
ซึ่งเป็นศูนย์ ซื้อไว้เนี่ย จักสิบบาท สิบบาทบ่เป็นหาสิบบาทก็บ่เป็นอันบ่ลอย
ร้อยคูณร้อยก็ได้ยังนะ อ่าใจบุญคนสวยนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ค่ะ เจ้านางรีสอร์ทบ่ค่ะ สาธุสาธุเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้เอาบุญนำกันเนาะค่ะ ที่วัด
สายสายเดียวกัน
ค่ะ วัดป่าแสงอรุณเทพนิมิตนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ วัดป่าแสงอรุณเทพนิมิต
อ่า เจ้านางรีสอร์ทเด้อท่านผู้ชมเอาบุญนำกันค่ะ งามงาม
งามคักงามเหลือ
ค่ะ ยอดยอด
บัญญะบัญญัง
ยอดเพิ่นได้แล้วบ่แม่
ยังค่ะ
บ่ เดี๋ยวสิได้อันเธอได้ยอดสิได้เอาให้แฟนคลับแฟนช่องได้เบิ่งตัวเลขนำเธอมีโชคไหมคะ
ค่ะค่ะ
อีกจักหน่อยบ่ค่ะ
อีกหน่อยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เหมือนบ้านล่างสีเก้าห้าเลยนะคะ
แม่นบ่ค่ะหกเก้าห้าเลยบ่
ใช่ออกตรงๆเลยค่ะ
ค่ะ
แสน หกแสนแปดหมื่นเก้าร้อย เก้าร้อยหก หกแปด เก้าแล้วก็หกเก้าห้า
หกเก้าห้าบ่ค่ะ
ออกตรงๆเลยค่ะ คนเขาได้เยอะมาก
เอาข้าฉันกับซิล่อลุ่นน้ำเด้อค่ะเด้อ
เออลุ้นวัดนี้ทีนี้เพราะว่างวดต่อไป
อ่า
ถอดเพราะว่าเขา ไม่ต้องถอด ไม่ถอดใช่ไหมคะ รอบละแสนสองแสน สองแสนแล้ว
ยอดได้ประมาณเท่าไหร่ละค่ะตอนนี้
ได้สิสามแสนกว่าเนี่ย
สามแสนกว่าค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวขึ้นมาที่ประจักษ์
อืมค่ะ
เดี๋ยวนับอีกทีนึงให้
เอาผู้ใดอยากรวมเฮ็ดบุญน้ำก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
สาธุสา
รวมในวันทำกฐินก็ได้หรือว่าหลังทำกฐินก็ได้คือเก่า
ธุบุญนี้แผ่ไปให้ไพศาล
นะคะเนาะ ค่ะเพราะว่าตอนนี้
เป็นอนันตจักรวาล
เพราะว่าเอ่อทางวัดเฮานี่สร้างอุโบสถเนาะแม่เนาะ
ค่ะสร้างอุโบสถ
ค่ะ
กำลังสร้างก่อสร้างมาสองปีแล้วปีที่สามจะผ่านมา
แต่ยังไม่เสร็จนะแม่เนาะ
ขอให้สำเร็จค่ะค่ะ
ค่ะ ของกฐินไงนะคะมื้อนี้ท่านผู้ชม
ค่ะค่ะ
ชุมนี่แหละ
ค่ะ อ๋อนี่กำลังนับนี่บ่ค่ะ
ตัวนี้มันเป็นรับก่อน
อ๋อ ค่ะอ๋อรอนับสุดท้ายบ่ค่ะ
พอได้มามันเกิดอุบัติเหตุเขาจะพ่อเขาเจ้าเลยบอกให้มา
อ๋อ อันนี้คือ
ฮะ
คือนกยุงนี่ต้นละแสนบ่พ่อ
นะ
นกยุงเฮานี่ต้นละแสนแม่นบ่ค่ะ เพิ่นอยู่ไสเกาะ
สาขา
เพิ่นอยู่สมุทรสาครนะคะ
เนี่ยเขาเจ้าภาพเขาเจ้าภาพเขาเจ้า ไปเฮ็ด เมนแต่เขาเจ้าเฮ็ดผับกฐินไปนำนะ
ค่ะ
พอที่นี่ มันเลยเกิดอุบัติเหตุ
เพิ่นเลยบ่ได้มาเนาะ
มันเลยพอพอเพิ่นเลยบอกให้มา มันลางไม่ดีแล้วหยุดก่อนก็เถอะ
ค่ะ
เขาเลยโอนเงินมา
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะที่ร่วมทำบุญนะคะ ในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะวัดป่าอรุณ วัดป่าแสงอรุณเทพนิมิตนะคะท่านผู้ชม เฉพาะต้น นกยุงนะคะนกยูงเงินนกยูงทองนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือต้นต้นละแสนนะคะท่านผู้ชมที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะ ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวรอเบิง ยอดกฐินนะคะว่า สิใดเท่าใดนะคะเป็นยอดตัวเลขเท่าใด แอดมินกระทายให้เบิงนะคะ เพื่อท่านผู้ชมอาจจะได้มีโชคลาภในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม งามอีหลีนะคะเนาะ เป็นเฮ็ดสวยงาม
อืม ก็งวดเขาบอกกันเขียนให้น่ะ
หนึ่งห้าหนึ่ง
เน้นให้นั่นเด้
สี่ห้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
เอ้า ไม่ออกก็
ก็บอกท่านผู้ชมเนาะเธอเป็นตัวเลขโชคลาภตอนนี้เขารอยอดกฐิน แต่ว่าที่แน่ๆฮู้ว่าต้นเงินต้นทองอ่านกยุงเงินนกนกยุงทองนี่ต้นละเป็นแสนบ่ต่ำกว่าสองแสนแล้ว
สองแสน
แล้วก็ยอด
ต้นละแสน
ยอดที่อันนั้นอีก ยอดที่เพิ่นกำลังนับรวมอยู่นะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งเบิ่งยอดนะคะ สำหรับงวด
แต่วันสามเนาะ
อันนี้เป็นตัวเลขสำหรับงวดนี้
มันมันก็ย่ำเจ็ดหนึ่งสี่อยู่บ่หยุดท้ายก็หยุดค่ะ เก้ามันเลขสามมันเก้าสาม
เน้นเก้าสาม
อืมเก้าสาม
ท่านผู้ชมอ่ะพิจารณานำกันนะคะ
สามเก้าเก้าสาม มันเป็นไสมันวนอยู่หัน
เช็คเลยนับเลยนับให้จบเลย
มันวนอยู่เลย ไปเขียนไว้อยู่ของขนาดอยู่ซื้อมันสดต่อยอยู่
ผู้ช่วยผู้ช่วยหมู่ที่แปดนะ
ค่ะ แม่เขียนไว้ตัวใด
ขอยก็เขียนเก้าสามเขียนห้าขอยก็เขียนไว้
ครับผู้ช่วย เทียนรักนะครับท่านอยู่ที่ใด
ศูนย์เจ็ดจังกันแล้วขอยเขียน เจ็ดเก้าขอยก็มักจะตัวขอยก็ซื้อสี่ตัวขอยเขียน
นะ เชิญ ด้านบนศาลาการเรียนด้วยท่านผู้ใหญ่บ้านต้องการพบ
ก็ไปซื้อหนึ่งศูนย์เจ็ด
ค่ะ
นะครับผู้ช่วย หมู่ที่แปด หรือนายช่วย นายช่วยเป็นผู้ช่วยหมู่ที่แปด นี่จะซอยกับซอย
ตอนนี้ได้ยอดเท่าใดเนาะค่ะ
ตอนนี้สายกฐินยังไม่นิ่งนะครับยังไม่นิ่งตัวเลขยังไม่นิ่งเลยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
บ่อ่านบ่อ่านให้ฟังเนี่ย
มาเรื่อยๆแล้วมาต่อยอดไปเรื่อยๆว่า
รอแป๊บนึง ค่ะ
ต่อมาคือตัวเขามาต่อมามาต่อมาต่อมา
หกร้อยสี่สิบบาทอนุโมทนาสาธุ นะครับ หลายสายบุญพี่น้องหลายหมอง ห้าบาทเพิ่มมาอีก สาธุ
ก็ตัดทางถึงเพิ่นมันยังได้
ห้าบาทก็เป็นเงิน
ยังได้หิวเนาะ
เอาไปตีแหวนเซเว่นก็ได้
หลวงพ่อ มันเข่าเฮาเข่าเฮาละเด้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
อย่าลืมหกเจ็ดนะล่างอย่างเดียว
เอาเพิ่นได้ซื้อ
ไอ้งวดงวดอีตา
เพิ่นอยู่ใส
อยู่โคราช ญาติธรรมเฮานี่แหละคือมาเฮ็ด
เพิ่นมาบ่
บ่บ่ได้มาโทรมา
เพิ่นโทรมา
มาบ่ได้
มาบ่ได้เลยโทรมาเฮ็ดบุญนำ
อืมมาเฮ็ด
โอนเงินมาเฮ็ดบุญ
ฝากขึ้นมาอืม
ค่ะ
อย่าลืมนะหลวงพ่อ หกเจ็ดล่างอย่างเดียว
เลขเจ๊หนาวกับไอ้เขียวแล้วเนาะ
หก อีแม่อีแม่ หกกับเก้าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อ
หกเจ็ดหกเก้า
อืม
หกเจ็ดหกเก้า
บ่แล้วเด็กแต่เฮาน่ะเจ๊เก้าเนาะ
ค่ะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อืม
ค่ะ โอ้เพิ่นชื่อคู่งวดบ่ปู
ไอ้คู่งว ดคู่งวดอีตา
หกเจ็ด
ค่ะ คือคู่งวดบ่ปู
อืมอันมือวางศิลาฤกษ์นะมาออกผู้เดียวห้าหมื่นคนนะ
บ่
อืม
ปาด
งวดนี้ก็ฝากมาหาหมื่นห้า
บ่
อืม
โอ้ยสา เนาะแม่ เพิ่นถืออีกได้หลายเนาะ เราได้ฟังเพิ่น
ท่านน่ะลงเขียนไว้เขียนเจ้าด้วย
เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าซื้อได้หลายเนาะเอาเตะได้หน่อยก็ออกน้อย
ค่ะ เอาเฮาเป็นสะพาน
จังจ้า
มีหน่อยมีหน่อยก็กินน้อย
บุญพอเนาะ
คนนี้นะตอนนี้ไม่ใช่สิบบาทบ้าเดี๋ยวหน่อยมาไหนมาหลายที่สุดตีแก่แล้วกูก็ถือหน่อยหัวอะไรสิบบาท เงินเล่นแถวกัน ไม่ใช่หาหกคน ตัวผู้ละยักบาทบักเพชรบักละ
ค่ะ
สองผู้ละห้าบาทไม่ใช่เท่า
อยู่หน้าอยู่หน้าวัดบ้านโนนสะอาด ออกไปบิณฑบาตหลวงพ่อ สูจะตัวกูได้ งวดนี้อันผมว่ามันมีสี่กับหกคน มาแล้วเรามาฝันไหม
ค่ะ
เมื่อเลขที่ออกฝันไหมไอ้เบิดทั้งสามตัว หน่อยเอ้ยได้เงินถึงโตดถึงโตดถึงเต็ง
ศูนย์สามเจ็ด
ถึงเลขล่างเลขอัน เก้าหา
เพิ่นฝันบ่ปู่
อื้อฝัน
ฝันว่าจังได
ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าอันแม่เฒ่าเพิ่นตาย
ค่ะ
ได้เก้าสิบห้า
โอ้เลขล่าง บัดนี้ศูนย์สามเจ็ดได้บัดนี้
ศูนย์สามเจ็ดจักละเอามาจะใส่
ค่ะ
ก็คือพอเห็นแหละจ้ะ
แล้วถือหลายอยู่บ่บัดนี้
เจ้ากระติงจับตัวไอ้กิจเนาะ
นาน
หน้าวัดเฮานั่น
หน้าวัดปู่นี่บ่
เออพ่อข้าควายนั่นพ่อข้างัวนั่น เขาจับรู้จักกันเบิดนี่ ได้หกหมื่นผู้เดียว โอ้ยก็ไปเป็นพระบาทเป็นใจบาทนั่นร้อยหนึ่งคือจีจ่ายหาใจเงิน เอาเรื่อยๆหลวงพ่อเอาเรื่อยๆเพิ่นว่า
เอาเรื่อยๆเอาเรื่อยๆไปสิค่ะ
เขาซาจู่ก็ค่ะ
ถ้าผู้ใดเลขดีแท้ถามแล้วเบิ่งอีกแม่ปู่ไปเบิ่ง
เจอไปเลยค่ะ อืม มันถือดูจะได้อันนั้นกันละฮะบ่ปากเด้
เอาปู่ก็ถาม
คนบ่ปากเด้
ปู่ก็ถามเบิ่งนะเบิ่ง
เออเว้า
จะได้บอกให้
คุยกันอยู่ทุกเที่ยวอยู่
ค่ะ
จะได้เพิ่นก็ เพิ่นก็บอกบอกอยู่ทีห้างเทื่อก็รู้ห้างเทื่อก็ได้
ค่ะ พี่นะแม่ อ๋อ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ขอ ให้แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ